สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Vip tammada ครับช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นไทยเย็นนะครับหุ้นไทยเย็นของวันที่ยี่สิบแปดนะครับยี่สิบแปด ยี่สิบแปดนะ สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบ ครับ หุ้นไทยเย็นนะครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะทุกคลิปทุกคลิปเลย ฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแนวทางก็จะวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงนะครับอ่ะเดี๋ยวขอขายของก่อนสักหนึ่งนาทีนะครับหนึ่งนาทีนะครับ ขอขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลยนะครับอ่า วันนี้จะมานำเสนอ อันนี้นะครับผงมัทฉะนะครับออร์แกนิกนะครับ ขนาดสองร้อยห้าสิบกรัม ครึ่งกิโล ซึ่งไม่ใช่ไม่ถึงครึ่งกิโลเนาะ ราคาเหรอครับราคาอยู่ที่ประมาณสี่ร้อยเก้าสิบบาทนะสี่ร้อยเก้าสิบบาทนะครับ ของนะครับใครสนใจก็กดลงตามลิงก์ที่อาจารย์วางไว้ข้างล่างนี่เลยนะครับประมาณนี้นะประมาณนี้นะครับมันจะ นี่นะครับมี มีประโยชน์มากมายเลยนะประมาณนี้นะครับ ตามนี้เลยนะครับผมชอบค่อยนำไป ค่อยกดตามนี้นะครับฟรีนะครับฟรีค่าส่งนะฟรีค่าส่ง เคดีถ้าซื้อวันนี้นะครับผมมัทฉะนะครับเอาไป โอ เคนะครับอ่ะขายของแล้ว สนใจก็ทักทักกดลิงก์ข้างล่างเลยไม่ต้องทักมานะครับไม่ต้องทักมานะก็คุยกันเองนะครับได้ในในแชทนั่นแหละประมาณนี้นะครับ อ่าครับ โอเคครับขอขอขอบพระคุณมากๆนะครับอ่ะวันนี้เราก็มาดูเลขของเราครับนี่ เลขเลขของเรานะครับอันนี้ ผงมัทฉะผงมัทฉะนะครับ หนึ่งกับสองนะครับหนึ่งกับสองสามสี่ห้าหกเจ็ดนะ ก็ไปจัดไปตามนี้นะครับ ก็ไปจัดไป จะมีขายของทุกคลิปทุกคลิปนะครับ คลิปของอาจารย์นะจะมีขายของทุกคลิปทุกคลิปเลย แต่ละคลิปจะขายของไม่เหมือนกันนะครับอืมอืมคลิปละอย่างคลิปละอย่างคลิปละอย่างนะครับวันหนึ่งมันมีสิบกว่าคลิปสิบเอ็ดสิบสองคลิปก็สิบเอ็ดสิบสองอย่างอย่างต่ำนะครับนอกจากจะมีเพิ่มเติมเข้ามาอีก นะครับประมาณนี้นะครับใครสนใจสินค้าตัวไหนก็กดสั่งได้เลยนะครับกดสั่งได้เลยนะครับไม่มีโกงไม่มีอะไรนะครับสั่งได้เลยเพราะจ่ายเงินปลายทางนะครับสแกนเงินปลายทางนะอ่าไม่ได้จ่ายเงินล่วงหน้านะครับประมาณนี้นะนะครับประมาณนี้ ใครอยากได้สินค้าไหนก็บอกอาจารย์ได้นะครับอาจารย์จะเอามาขายให้นะอ่าใครอยากได้อะไรไม่ว่าจะเป็น อาหารแมวก็ได้ กล้อง ขาตั้งกล้องก็ได้ไมค์ก็ได้ อาหารการกินทุกอย่างกุนเชียงก็มีอะไรก็มีหมดทุกอย่างนะครับใครอยากได้อะไรก็ฝาก คอมเมนต์มาข้างล่างนะครับอาจารย์อยากกินอันนั้นอยากกินอันนี้อยากได้อันนั้นนี้ก็อาจารย์จะเอามาขายให้นะวันนี้นะครับมีสินค้ามากกว่าหนึ่งล้านอย่างนะครับ มากกว่าหนึ่งล้านอย่างนะใครอยากได้อะไรในจำนวนหนึ่งล้านชนิดเนี่ยก็คอมเมนต์มาได้เลยครับประมาณนี้นะครับไม้จิ้มฟันยันเรือรบเลยประมาณนี้นะครับมีทุกอย่างครับ โอเคนะครับตามนี้ก็แล้วกันนะขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับขอบพระคุณมากๆนะครับรบกวนเวลาครับ ครับสวัสดีครับ